สวัสดีครับก็เดินทางกันมาถึงวันที่ สามสิบ แล้วนะ วันนี้วันศุกร์ ยี่สิบเก้า สิ สามสิบ สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งนะฮะก็หยุดหยุดวันแรกหยุดต่อสี่วันถึงวันที่หนึ่ง นะครับวันนี้ก็เปิดส่งท้ายนะของที่ได้มาช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาพวกช่วงปลายปลายเดือนที่แล้วอุ้ยปลายเดือนที่แล้วเลย สามสิบ ง่วงง่วงไว้ สามกล่องนะมาเปิดกันดู นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป ไปห้างไปซื้อกล่องพลาสติกนะครับมารวบรวมของที่กระจัดกระจายเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับก็ออกจากกล่องเพื่อความปลอดภัยเพราะกล่องกระดาษก็ปลวกเปิกอะไรกินได้นะจะใส่กล่องพลาสติกไว้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปห้างไปซื้อกล่องพลาสติก นะวันนี้มาเปิดกันก่อน จะกล่องบนสุดก่อนเลยกล่องใหญ่แต่เบา นะครับลายนี้ก็ยังเก็บอยู่นะแต่ว่าก็เริ่ม ไม่ไม่รีบละเริ่มไปเรื่อยๆนะจะปีหน้าคงเก็บกันต่อสำหรับลายนี้นะครับ มาดูว่าคือลายอะไร นะ ก็จริงๆก็มาทุกเดือนนะเดือนละแต่เดือนละน้อยบางทีเดือนนึงก็มีแพ็คเดียวอะไรเงี้ยที่สั่งเข้ามานะครับจากกุ้งประสงค์สายสุวรรณ นะมาดูกันแต่นี่ก็ ของมันหมดนะน่าจะได้รับความนิยมไอ้ตัวเนี้ยแพ็คเนี้ย ก็เลยได้ช้าหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรไม่รีบนะฮะ ก็ยังน่าสนุกอยู่สำหรับเจ้าลายนี้นะในปีต่อต่อไป ปีต่อต่อไปเลยอะ <laughs> ก็ดำเนินมาหลายปีแล้วลายเนี้ยก็ยัง มีคนสนใจเยอะอยู่นะฮะ ก็เห็นจะเห็นมันกลับไป พี่ก็จับมาแล้วนะกลับไปลายแอนิเมชัน เริ่มนับหนึ่งใหม่กันอีก ก็เก็บแหละนะคงกลับไปเรื่อยๆไม่รีบ นะครับแต่ว่าเสียดายอย่างคือไม่เข้ามาห้างบ้านเราแล้วอะเมื่อก่อนนี่ ก็ยังหาในห้างได้บ้าง แต่ตอนนี้ไม่มีละ น่าเสียดายเหมือนกัน เมื่อก่อนวังเด็กเอาเข้ามานี่ไม่มาละ ถ้าตามอยู่กับวังเด็กก็เขาบอกจะมีก็ไม่เห็นมีเลย นะครับก็เป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือ <coughs> Skeletor นะ แต่ว่าเจ้านี้เดียวเอาพลาสติกหุ้มมาให้ด้วยดี นะครับใส่ถุงพลาสติกมา โอ้แพ็คค่อนข้างสวยนะปกติแพ็ค ของลายนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คือหมายความว่าจะไม่ใช่ไม่สวยแบบนั้นหมายถึงไม่รอยยับยบอะไรตลอดเลย เพราะแพ็คมันไม่ค่อยแข็งอ่อนๆนะครับเป็น Skeletor ตัวคอหน้านี้นะ มี mini comic มีดาบ มีมังกร มันคือ Dragon Dragon Blaster Skeletor นะครับ มีมังกร อันนี้ฉีดน้ำได้จริงๆเลยนะ เหมือนกับของเล่นสมัยก่อน คือเมื่อก่อนพี่ไม่มีหรอก แต่พี่ดูใน YouTube ก็เออ เหมือนเลยเว้ย ดีอยู่ แล้วก็ที่ที่สำคัญข้างหลังนี่มีเจ้า Two Bad นะครับ Two Bad ในสไตล์ สไตล์ของเวอร์ชัน figure ห้านิ้วยังไม่มีนะ แต่มี หก นิ้วออกมาแล้วนะครับ เมื่อก่อนพี่มีตัวนี้นะ รุ่นเก่านะครับ ก็อยากให้มาออกมาในลาย ห้า นิ้วนะ รออยู่นะครับ Dragon Buster Skeletor แล้วก็ He-Man Power Punch นะ ใช่ ตัว Power Punch He-Man ก็มาสู้กับเจ้านี่กับที่ออกไปแล้วนะ ก็มีอันนั้นมีแก๊ปจริงๆด้วย Power Punch He-Man นะครับ ก็นี่กลไกใส่น้ำเข้าไปฉีดเป็นฝอยนะแต่ดูดู <laughs> การออกแบบนะ แต่ดูแล้วแบบมังกรเกาะหลังมันเหมือนเด็กเลย <laughs> ก็ดูตลกดีเออนะครับ มีล็อกและมีโซ่จริงๆด้วยนะครับหนังสือ อ๋อ มีใบคำแนะนำกระเดิดออกมา ก็ดูดีนะ ดูดี ชอบ มีมังกร มีดาบ มีโซ่ โอเคนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะหายากเรียกว่าหายากหน่อย แต่ก็หาได้ ไม่ใช่หาไม่ได้ แต่ค่อนข้างหายาก เพราะว่าของจะหมดไว คนก็อยากได้กัน ต่อนี่ใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ก็ <laughs> ดูก็รู้แล้วครับ ขำดีเหมือนกันนะครับ คือพี่ไม่ได้ซื้อจาก Star Fan Toy แต่ Star Fan Toy ก็เปิด Pre-order แล้วก็เจ้าคนขายคนคุณขายเนี่ยเขาก็สั่งมาแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไม อาจจะเงินช็อตหรืออะไรเห็นปล่อยกันหลายเจ้า ก็คือพอของมาก็ก็ทำแบบนี้กันบ่อย ก็คือได้ของมาปุ๊บ ก็กล่องเดิมเลยเนี่ย จากที่ส่งมาให้เขาเขาก็ขายปุ๊บเขาก็ส่งมาให้เลยนะฮะ ก็ไม่รู้ดิ หรือว่าหมดความชอบหรือไงไม่รู้ แต่เห็นปล่อยกันเยอะนะสำหรับตัวเนี้ย จริงๆต้อง pre-order แต่พี่ก็ไม่ได้ pre พี่อากาศอย่างนี้อยู่ละ ก็จะได้ราคาถูกลงมาหน่อยนึงนะครับ จากที่ราคา pre นะครับส่วนมากพี่ไม่ pre หรอก เพราะว่าบางที pre ไปแล้วพี่ไม่มีตังค์ <laughs> พี่เลยไม่ค่อย pre เท่าไหร่นะครับ นอกจากราคาไม่สูงไม่อาจจะ pre บ้าง แต่ถ้าหลักพันขึ้นบางทีพี่ไม่ฮะ พี่รอช้อนเอา คนที่ pre แล้วเขาใส่ไปแล้วเขาร้อนเงินเขาก็มาปล่อยขายนะ ก็กลุ่มขายของเล่นต่างๆนะครับ กล่องเดิมของ Star Fan Toy นะครับ ก็ใส่มาใหม่ คือเข้าใจคนเล่นของเล่นบางทีเขาเก็บหลายลายอ่ะแล้วเขาสั่งมาเขาเออ แต่แต่เขาเอาออกจาก แพ็คออกมาถ่ายรูปแล้วล่ะ ไม่ใช่หมายถึงออกจากกล่องนะออกจาก bubble อะไรแล้วเขาจะห่อใหม่ป่ะเนี่ย ประมาณนั้นอ่ะ อ่า repack โอ้กล่องหนักมาก หนักจริง โอ้แม็กฟาเรนเนี่ย พี่พูดตรงว่า บางทีพี่ว่าราคามันไม่แพงนะ กับของที่มันได้มานี่แบบโหแม่งโคตรใหญ่อะ ค่ายแม็กฟาเรนอะนะ ตัวนี้ก็หลักพันนะฮะแต่ว่า พันกว่าบาทพันเก้าอ่ะพูดตรง แต่แพงไหมพี่ว่าไม่นะเพราะว่า ความหนักเมื่อกี้โอ้โหมันหนักมาก นะครับซึ่งแน่นอนคือเจ้า ตอนแรกพี่ก็เอ๊ะพี่ไม่เอาดีกว่าตอนแรกพี่เห็นพี่ดูรีวิวนะ เพราะว่าเอ๊ะมันไม่เหมือน Doomsday ที่ฉันรู้จักเลยว่ะ Doomsday เวอร์ชันแรกอะนะครับแต่พี่ก็ดูรีวิวไปรีวิวมาก็ เออวะอ๋อมันเป็น จาก comic ใหม่นะครับไม่ใช่ comic ดั้งเดิมตอนที่ซูเปอร์แมนตาย นะครับเป็นน่าจะเป็นการเขียนใหม่อะไรเงี้ย นะดีไซน์มันก็เลยต่างไป นะครับก็โอเคก็ก็ดูไปดูมาก็เออดีเหมือนกัน เอาเปิดไงวะเนี่ย ก็มีการรีเอาชิ้นส่วนอะไรมารีกันธรรมดาเรื่องธรรมดาของทุกลาย นะครับแต่ว่า เห็นคนเอามา เอาเอา Doomsday แล้วขายซูเปอร์แมนทิ้งแต่พี่คงไม่พี่เอาไว้งี้แหละตั้งคู่เลย แต่ไม่รู้จะแกะออกมารีวิวเมื่อไหร่เก็บไว้ก่อน นะครับ แต่ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเก็บในกล่องนะเพราะแม็กฟาเรนพี่ก็แกะไปเยอะละ แต่บางทีมันมีเยอะมากพี่ก็เลยเก็บไว้ก่อนบางทีดูแล้วก็อ๋อโอเค ครับนี่พี่ก็ชอบมันอยู่นะในการที่มีการ ทำ paint battle damage ปากเลือดออกอะไรเงี้ยนะ นะครับแต่ว่าน่าจะมีกำปั้นมาให้เว้ย นะครับมีแต่มือแบมือขยำมือบินแต่กำปั้นไม่มี แต่ว่าตัวเนี้ยดูรีวิวเห็นขามันหลวมก็โอ้ช่างมัน ถ้าแก้ได้บางคนก็หลวมไม่หลวม นะฮะ แต่ว่ามันดูงานปั้นมันมันมากเลย นะครับแต่จากตัวเก่ามันไม่ได้มีเสื้อขาดอะไรมันก็เพ้นสีไปก็ดูไม่ออก นะครับ ดูด้วยตาจริงๆแล้วก็โอ้โหรายละเอียดยิบเลยนะ ผมนะครับแต่ว่า Doomsday ภาพจำพี่ตรงตามจะมีแบบกระดูก เป็นซี่ๆนี่ไม่มีนะเป็นเวอร์ชั่น comic นะมีรูปให้ดูด้วย นะครับ comic ใหม่ หรือเจ้าตัวนี้นะ นะครับ ไม่แน่ใจว่า Rebirth หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ตอนที่ซูเปอร์แมนตายอะนะครับ ตอนซูเปอร์แมนตายไม่ไม่ใช่อะ มีใครมากองอยู่เต็มเลย เคยดูเห็นรูปใน Google เนี่ยเป็น Steel ด้วย ซึ่ง Steel ยังไม่เกิดตอนซูเปอร์แมนตาย น่าจะเป็นเรื่องราวต่อมาอีกนะครับ Doomsday ก็ เวอร์ชั่นต่างไปนะ ดูหน้าตาดิ แต่หน้าตานี้ก็เหมือนกับสินค้านี้ นะครับ นะก็เพื่อเป็นต้นแบบ นะครับ แต่ก็โอเคละ Doomsday ตอนมันออก Batman Devastator ใช่ไหมนึกว่ามันจะไม่ออก Doomsday พี่เอ๊ะทำไมมึงไม่ออก Doomsday วะ ตัวนี้ก็ใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัว Batman Devastator ใช่ไหม ใช่ดิ ก็โอเคนะซูเปอร์แมนตัวนี้เหมือนของแถม <laughs> มาให้ Doomsday กระทืบนั่นเองดูนะ เป็น Battle Damage ผ้าคลุมขาดลุ่งลิ่ง รอยฟกช้ำดำเขียว รอยเต็มไปหมด นะครับ คือซูเปอร์แมนตายแต่ดูรีวิวแล้วเขาไม่มีตัว S ข้างหลังนะ เป็นผ้าคลุมเก่า ไม่มีอย่างนี้ ไม่มี S ข้างหลัง นะครับ นี่คือตัวนี้ โอเคนะก็ดูแล้วก็ชอบ นะครับ ชอบทั้งคู่เลย Batman Doomsday แล้วก็ Skeletor นะ นี่ก็เท่าห้านิ้ว อันนี้เจ็ดนิ้ว นะครับ มาข้างหลังก่อน ต่อไปเป็นล็อตใหญ่เลย ของ Star Fan Toy ที่แบงค์พี่สั่ง แล้วมันมาพร้อมกันเดือนที่แล้ว แล้วปรากฏว่าพี่ไม่มีตังค์จ่าย พี่เลยขอเขา โอนเดือนนี้นะฮะแบบเยอะมาก มันเคยสั่งไปแล้วมันมาพร้อมกันเลย นะครับ แล้วก็มีสั่งเพิ่มมานิดๆหน่อยๆ ที่เขาเซลล์อยู่ช่วงนี้นะ Star Fan Toy มีของที่เขาเซลล์เซลล์อะไรหลายอย่างนะ เดี๋ยวเปิดกล่องก่อน Star Fan Toy นะครับน้องวินนะซื้อกันบ่อยมาก แล้วก็ ถ้าไม่มีตังค์บอกขอจ่ายสิ้นเดือน หรือผ่อนไปไปอีกเดือนนึงเขายังได้เลย นะครับเพราะซื้อกันมาหลายปีแล้ว ก็ไม่ได้อยากจะว่าแบบของมาแล้วไม่มีตังค์จ่ายเพราะมันไม่มีจริงๆว่ะ แต่คุยเขาแล้วเขาบอกว่าได้ตลอดอ่ะ พี่บอกเอาเท่านี้ก่อนนะจ่ายเดือนหน้านะอะไรเงี้ยเขาบอกได้ครับ ได้ครับได้ครับตลอด แต่พี่ก็เคยเคยขายของเหมือนกันแต่พี่ไม่ได้ขายมานานละ ก็รู้สึกว่าได้ได้ครับจริงๆก็มีความปวดร้าวอยู่ <laughs> ได้ครับแต่ว่าถ้าโอนเลยก็ดีนะครับ <laughs> อ่ารถใหญ่ ก็ในฐานะที่ โอนช้านะครับก็เลยมีสั่งเพิ่มเขานิดหน่อย นะฮะ โอ้โหแพ็ครวมมาเลยอ่ะ ใส่ต้อง เอาออก โอ้โห ออกยากเว้ย เฮ้ย เอ้ย เอาไม่ออก แต่ต้องคว่ำกล่องนะ ออกมา อึ๊บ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 คว่ำคว่ำคว่ำ อุ้ย เริ่มมาเพิ่ม เขา เขาแพ็คเก่งนะเป็นทีมแพ็คไม่ได้แบบนี้ <laughs> เอ้เขาอาจจะมีทีมงานเขานะช่วยแพ็ค ห่อนู่นห่อนี่ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นเก่งมาก สวยด้วย เอ๊ะมีกล่องขาวด้วยเหรอ นะครับไม่เห็นป่ะ มาดูนี่กัน เชื่อ อะไรเนี่ย กล่องด้านล่างคืออะไร <coughs> กล่องขาวนี่คือเต่านินจามั้ง อ๋อเต่านินจามีกล่องด้วยกล่องกล่องแบบนี้ด้วยอ่ะ นี่จะเป็นงานรวมๆ เนี่ยของนี่ตกหมื่นเลยทีเดียว <laughs> ปาไปเท่าไหร่นะ ไม่รู้อย่าไปพูดเลย เออ น่าจะประมาณ เจ็ดพัน กว่าแต่ว่าได้เยอะมากนะ นะครับ ได้ราคาเซลล์เลยเยอะมากเลย นะครับแต่นี่เป็นอะไรที่โอ้เจ้านี่แยกขายมา เข้าใจละเข้าใจละ โอ้โหนี่ก็งาน Hasbro อ๋อไวไลท์เป็นรวมสี่ตัว นะครับคืองานเต่านินจานะ Mutant Mayhem นะครับพี่ชอบอยู่ นะครับอันนี้ก็พบเว็บแรกละ เนี่ยจาหนูสปรินเตอร์ตัวหนึ่งแล้วก็อีกในกล่องนะคือสี่ตัวนี้ นะครับ Rocksteady Bebop Superfly แล้วก็ Little Face Little Head นะครับตัวนี้กล่องนี้นะ แล้วก็อาจารย์หนูสปรินเตอร์ แล้วก็สำหรับนี้เป็น Marvel Legend นะฮะซึ่งพี่อยากได้ Accessory <laughs> คือมาจากเรื่องชุด Secret War แต่พี่พี่อยากได้คือพี่อยากได้หัวคน ด็อกเตอร์ Doom ที่แบบไม่มีแผลเป็นอะไรคือได้พลังของ อะไรวะลืมละ นะครับแล้วเขาก็เลยแบบหน้าแบบกลับมาเป็นปกติแล้วก็มีหน้ากาก นี่สองอย่างเมื่อวาน <laughs> เอออยากได้แค่นี้หน้ากากแบบ แต่ดูรวมๆแล้วก็เป็น Body Iron Man แต่ว่าพี่อยากได้ แต่ก็นี้ถือว่าของแถมแล้วกัน นะครับ คือ อะไรนะกัปตันมาเวล เจสสิก้าแลมโบใช่ป่ะ ในเวอร์ชันของกัปตันมาเวลใหม่แล้วก็มีนะเจสสิก้าแลมโบ นะครับ แต่ในเวอร์ชันของ Secret War นะครับ ผมทรง ทรงอะไรวะ กลมๆเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่อยากได้ อยากได้คือคือก็เห็นคนเอา เจสสิก้าแลมโบมาขายทิ้ง แต่พี่ก็ไม่เป็นไร พี่เอาหมดอะ เก็บไว้ทั้งทั้งสองตัวในเวอร์ชัน Avenger Secret War แล้วก็ อันนี้นะฮะ มันสามร้อยห้าสิบ จริงพี่มีแล้วแต่พี่หาไม่เจอไม่รู้วางไว้ไหน มันสามร้อยห้าสิบพี่เลยเอาอีกตัวแล้วกันนะฮะเพื่อพี่ก็เอออย่างน้อย ฉันก็ได้ดาบคาตานะมาเพิ่มแล้ววะหรือว่าเจอตัวนั้นที่พี่มีก็ อาจจะเปลี่ยนเป็นหน้าของเอนโดโคจิไว้ นะครับสามร้อยห้าสิบถ้ามี Snake Eye ก็เอาแต่ไม่มีเขามีตัวนี้มีแต่ Storm Shadow ก็เอามาสามร้อยห้าสิบ ถูกมาก อ่าต่อไป โอ้โหแม่งใหญ่ มันเริ่มเทิมเลย นะฮะเจ้านี่โอ้ ยหนักด้วย มันใหญ่กว่าดูมเดย์มั้งเนี่ย โอ้โหเทียบกับดูมเดย์กับซูเปอร์แมนก่อน นะแต่พี่ว่าเอ้ยดาร์กไซด์เวอร์ชัน comic มันไม่ออกว่ะ แต่มันออกลูกชายมาก่อนนะคือเจ้า อ่าคาลิบักนะฮะ โอ้คาลิบักตัวใหญ่มาก คาลิบักตัวใหญ่กว่า ดูมเดย์นะ ก็ size size เดียวกับดูมเดย์แต่ว่า หัวใหญ่มากหัวใหญ่กว่า นะครับคาลิบักหัวโต คาลิบักเป็นลูกของดูมสเดย์ ก็มีเขาเรียกว่า mega fig นะครับ mega fig ตัวนี้ก็ mega fig นะครับแต่ว่าคาลิบักจะ จุดขยับจะแข็งแรงกว่านะครับดูรีวิวนะส่วนใหญ่ จุดขยับจะแข็งแรงกว่าดูมสเดย์ นะครับก็พี่เก็บซูเปอร์แมนเป็นหลักนะก็เอา ตัวพวกซูเปอร์แมนกับผู้ตัวร้ายของซูเปอร์แมนเป็นหลัก แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกแบบนะ คือแบบไหนดูแล้วไม่อินก็ไม่เก็บนะครับสำหรับงานแม็กฟาเรน ไม่ได้เอาทุกแบบคือดูแล้วไม่ชอบว่ะก็ไม่เอา นะครับแต่ซูเปอร์แมนเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ที่มากับคิโตหมาเนี่ยก็ ไม่ชอบ body มันเลยมันเหมือนลิงกอริลลาพี่บอกตรง มันใหญ่เกินไปนะพี่ว่า body เนี้ยกำลังสวย นะครับแล้วถ้าคนชอบนะพี่ไม่ได้บังคับว่าใครต้องชอบเหมือนพี่ นะครับ และนี่แน่นอนพี่จ้องอยู่นานแล้ว นะ อันนี้ราคาดีมาก Star Fan Toy เขาเซล ก็คือ Green Lantern Hal Jordan นะครับ กับ Don Baker นะฮะ ก็เมื่อก่อนก็เห็นคนขาย Don Baker ทิ้งกันเกิดเลย คือเขาไม่อินไง แต่พี่ก็โอเคกับ Don Baker ก็คือบรูซเวนในอีกจักรวาลหนึ่งที่ได้พลังของ Green Lantern นะครับ ก็จริงๆ ถ้ามันเป็น Hal Jordan คู่กับ Sinestro จะเจ๋งมาก <laughs> ตอนนี้ก็มี Sinestro ออกมาแล้วนะ ก็ว่าจะยัง เห็นคนมาขายเจ้าเดียวเองนะ ก็ไม่ได้พีไม่ได้อะไร ก็รออยู่ ก็ขายขายในอื่นที่อื่นก็ประมาณพันกว่าบาท แต่ก็เยอะอยู่นะ พี่ก็ไม่รีบ นะครับ ก็อยากได้ Sinestro ตัวนั้นนะครับ แล้วก็เอา Don Baker ตัวนี้ทิ้ง <laughs> ไม่ใช่ ก็เก็บไว้อย่างนี้แหละนะ เป็น Hal Jordan ก็มี ผิวดำชื่ออะไรวะ Green Lantern อีกคนหนึ่งนะครับ เป็นแพ็คเดี่ยวนะ อันนั้นก็สวย คือ body เดียวกัน แต่ paint ไม่เหมือนกันแล้วเปลี่ยนหัว อันนั้นพี่ก็ซื้อมาแล้วเป็นแพ็คเดี่ยวที่ชอบที่มีปืนนะ accessory ก็มาใช้สลับกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆกันนวมแล้วก็ jetpack เพื่ออะไร งงกัน ดูรีวิว เอ๊ะ เป็น jetpack เหรอ แต่ที่พี่ชอบมามากเลยของ Sinestro ตัวใหม่ก็คือตะเกียง พี่อยากให้มากับตะเกียงนะครับ ตะเกียงก็ไม่รู้ว่ะ เหมือน Sinestro ตัวหนึ่งมีตะเกียงสีเขียวป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ค่อยว่ากัน นะครับ ตอนนี้ได้ที่จัดกล่องนี้ก็เพราะว่าเห็น Sinestro ออก นะครับ พี่ก็เลย เฮ้ย จัดต้องจัดแล้วล่ะสำหรับ Hal Jordan นะครับ ก็มีหลายเวอร์ชันนะของ McFarlane Hal Jordan นะแต่ว่าแน่นอน สำหรับพี่นะ Green Lantern ต้องเป็น Hal Jordan นะครับ ที่มันแบบคลาสสิกคนแรก นะก็ Don Baker ก็จะผอมๆหน่อย Batman Earth สามสิบสอง Earth สามสิบสอง เอ๊ะทำไมมัน แอด Batman Earth สามสิบสอง ไปตรงนี้วะ มันต้องข้างหลังดิ เออช่างมันเถอะ <laughs> แล้วก็ Green Lantern Green Lantern เท่านั้นก็คือ Hal Jordan นะพี่ว่า หน้าตาหล่อเหลาทีเดียว รายละเอียดก็โอเคนะ รับได้รับได้ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นมือถืออาวุธ ก็เออเผื่อมันถือปืนมั้ง <laughs> แต่ว่ามันใช้ accessory อันนี้คุมไปก็เหมือนกำปั้น แต่จริงๆมันน่าจะเป็นกำปั้นหรือมีมือให้เปลี่ยนเนาะไม่รู้เหมือนกัน เป็นมือถืออาวุธทั้งสองข้าง นะฮะไม่มีกำปั้นเลย แต่ว่า Green Lantern เขาไม่ได้กำปั้นไปต่อยใครนะเขาใช้ใช้พลังออกไป นะครับ Don Baker กำผอมกว่านะ ดอนเบเกอร์ทำไมได้รับความนิยมจังวะ มีแพ็คเดียวก็มีนะ แล้วก็ยังมาอุตส่าห์มาคู่กับ Green Lantern อีก Hal Jordan อีก นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ดอนเบเกอร์ แบทแมนแห่ง Earth สามสิบสอง ที่มีพลัง Green Lantern นะครับ ก็คือเขาเป็นแบทเป็นบรูซเวนนั่นเองที่ ได้รับพลังของ Green Lantern นะ ในอีกโลกหนึ่งโลก สามสิบสอง Earth สามสิบสอง นะเขามีเรื่องราวนะติดตามมาเอง แต่ paint สีสวยไป <laughs> metal metallic สวยกว่า Hal Jordan อีก Hal Jordan ดูพื้นๆนะครับ แต่ว่าจริงๆไอ้ตรงสัญลักษณ์ Green Lantern มันจะไม่ติดไปตรงแบทแมนอย่างนี้นะ ใน comic มันจะลอยๆออกมา แต่ว่าทำมาแบบนี้แหละ นะจะเป็นลอยมาแบบฮอโลแกรมออกมาข้างนอกตลอด แต่ว่าทำ figure เป็นเป็นแบบนี้นะ แปะไปเลย ดอนเบเกอร์ฮาลจอร์แดน เป็นกำปั้นนะฮะ แล้วก็พลังอนาเกตน่าชัง ตัวอะไรก็ไม่รู้สัตว์ประหลาดทั้งคาวอะไรเต็มไปหมด สำหรับดอนเบเกอร์ในเว็บนี้นะครับ คือพี่ไม่ได้เก็บทุกตัวนะเก็บเฉพาะที่ชอบ อย่าง Green Lantern นี่พี่ชอบนะชอบ Green Lantern นะครับ ก็คงเก็บแต่ก็ไม่ทุกตัว เฉพาะที่ดูแล้วมันโอเค นะครับ body สำหรับ Green Lantern กับซูเปอร์แมนกับอะไรพวกนี้ก็ match กัน นะนานแม็กฟาเรนด้วยกันแท้ๆเนี่ย ดูแล้วแบบบางที <laughs> มันไม่ได้เรื่องเลย จริงๆ สเกลบ้างอะไรบ้าง นะของแม็กฟาเรนน่ะ บางทีแบทแมนตัวสูงปิดเลย ตัวซูเปอร์แมนตัวเตี้ยอะไรผมพี่ก็ไม่รู้ว่า ไอ้การปั้นอะไรเขาแบ่งทีมกันยังไงนะ มันไม่มาวัดกันดูเลยอะ <laughs> แต่งานปั้นเขาสวยแม็กฟาเรนแต่บางทีเรื่องสเกลเรื่องอะไรบางทีมัน แปลกๆว่ะ มือเล็กมือใหญ่ก็มีนี่โอ้โหดูมือเบิ่มเลย แต่เป็นเอเลี่ยนนะนะ แล้วก็อย่างนี้ดูดิ อันนี้โอเค อย่าง ตัวของเล็กลูทอร์เนี่ยมือกระต้อยหนึ่งอะไรเงี้ยเออ โอเค มือซูเปอร์แมนโอ้โหเริ่มมาเทิมนะอย่างเงี้ย แล้วก็มีมือเล็กนะฮะ แต่ว่า Green Lantern ก็ กลางๆนะแต่มือก็จะใหญ่กว่าเจ้านี่นะ ดูดิดอนเบเกอร์มีนี่นิดเดียว ก็เลือกเอาที่คุณชอบแล้วกันนะครับ แต่ว่าสามกล่องนี้พี่โอเค นะถ้าว่า แต่ว่าจะอยากจะเช็คว่าจุดขยับของนี้เป็นยังไง ถ้าแก้ไขได้ก็แก้ คือทำให้มันแน่นขึ้นนะนะ ก็มีวิธีนะครับ ใช้กาวกับแป้งอะไรเงี้ย หุ้มข้อต่อหุ้มอะไรแล้วใส่เข้าไปใหม่ นะครับ แต่ว่าตรงนี้ดูเขาหลวมกันหมดเลย เพราะน่าจะเป็นกางเกงมันยางไป นะแต่ตอนนี้น่าจะไม่ใช่ มันมันผ้าปิดลงมานะแต่ถ้าพอยืนได้ก็ไม่ซีเรียสหรอกนะ แต่ว่างานรวมๆก็ดูสวยดี ตัวเล็กกว่า คาลิบักแม่งใหญ่จริงเว้ย <laughs> ราคาพันนิดๆนะครับ พูดเลยได้มาพันนิดๆ ตัวนี้เหมือนกันกล่องคู่แต่พันนิดๆ อันนี้พันเก้า นะครับพอขายต่อถือว่าราคาดี แม็กฟาเรนราคาไม่แพง นะครับ ก็เท่านี้นะครับของที่ เปิดของที่ได้มานะแต่ว่าคงไม่แกะกล่องรายละเอียดเรามาดู อาจจะไปแกะกล่องแล้วถ่ายรูปเท่านั้นแหละ See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye. Happy New Year นะครับ Happy New Year. Happy New Year. Merry Christmas ผ่านไปแล้ว <laughs> สุขสันต์ปีใหม่ทุกคนนะครับ